สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการแต่งพระเข้าตลับเงินนะครับทำแบบกันน้ำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำหน้าจอของตลับเงินนะครับ ลงมาวางวาดนะครับ ตามหน้าจอนะครับ อ่าเราก็จะมาสร้างบล็อกตัวผู้กันก่อนนะครับบล็อกตัวผู้ได้มาจากหน้าจอของกรอบเงินนะครับ หรือกรอบทองของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เลื่อยออกมานะครับ อันนี้ผมใช้แผ่นอะคริลิก สองจุดห้า มิลนะครับ เลื่อยออกมานะครับ โดยแต่งให้นะครับบล็อกตัวผู้นะครับ ให้ได้ช่องไฟนะครับ ระยะห่างจากกรอบนะครับ หนึ่งมิลนะครับผม หลังจากได้ช่องไฟแล้วนะครับ เราก็นำบล็อกตัวผู้นะครับ ลงมาวางวาดนะครับ เพื่อสร้างบล็อกตัวเมียนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ก็ใช้แผ่นอะคริลิก สองจุดห้า มิลเหมือนเดิมนะครับ บล็อกตัวเมียนะครับ ผมจะตีเป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้มีอ่าที่ยึดนะครับ ในการจับกดฝานะครับ อันนี้นะครับ เราก็แต่งช่องไฟนะครับ ให้ได้ระยะห่างบล็อกตัวผู้กับตัวเมีย หนึ่งมิลเหมือนเดิมนะครับ อ่า อันนี้เราได้บล็อกตัวผู้กับตัวเมียนะครับ แล้วก็เราก็ไปเข้าแกนกลางพระนะครับ แกนกลางพระนะครับ ผมจะหนุนด้านหลังพระนะครับ ให้ลอยขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าด้านหลังนะครับ ผมจะใช้วิธีการเดินน้ำยาฝาเรียบนะครับ แล้วก็ไปตัดแผ่นอะคริลิก สองจุดห้า มิลนะครับ ฝาเรียบนะครับ ให้เท่าแกนกลางนะครับ ดูการปล่อยน้ำยานะครับ ใช้เสียบสองใบมีดนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยานะครับ ทีเดียวให้เต็มไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ให้เกือบเต็มนะครับ แล้วก็อาจจะได้ไม่ปิ้นเข้าขอบมากเกินไปนะครับ ก็ดูให้มีระยะห่างสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยเข็มออกนะครับ เข็มใช้เบอร์สิบแปดนะครับ น้ำยายี่ห้อเมดนะครับ จะแห้งช้านิดนึงนะครับ เราก็ควรเลือกใช้กิฟนะครับ ที่มีความนุ่มนวลนะครับ กิฟแบบนี้นะครับ อาจจะมีความนุ่มนวลนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรงมากนะครับ ก็จะทำให้อ่าน้ำยานะครับ ที่เราเติมได้เร็วนะครับ แล้วก็เต็มไวแบบนี้นะครับ น้ำยายังไม่เซ็ตตัวนะครับ เวลาเราหนีบนะครับ อ่า น้ำยาก็จะไม่ค่อยกระชอกนะครับ จากแรงกิฟน้อยๆนะครับ ถ้าแรงกิฟเยอะนะครับ หนีบเยอะนะครับ น้ำยาก็กระชอกได้ไวนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาถอดใบมีดด้านล่างนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าเราหนีบได้ไหมครับ ถ้าเราหนีบไม่ได้นะครับ แล้วก็เลือกเอากิฟอ่อนๆเหมือนเดิมนะครับ อ่า ถ้าหนีบตัวแข็งและน้ำยาดูเหมือนจะปิ้นนะครับ แล้วก็ควรเปลี่ยนกิฟทันทีนะครับ โอเคครับ การเดินน้ำยาหลังเรียบก็จะประมาณนี้นะครับ นำไปใช้กับงานเลนได้เลยนะครับ วิธีนี้นะครับ หลังจากหน่วงเวลาได้ที่แล้วนะครับ ผมก็จะมาอ่าชักอ่ากิฟออกให้ดูนะครับ นี่นะครับ น้ำยาเรียบเนียนดีมากเลยนะครับ พื้นที่เติมน้อยๆนะครับ น้ำยาก็จะเต็มไวนะครับ พื้นที่ของเรานะครับ ให้เหลือน้อยๆเข้าไว้นะครับ แกนกลางนะครับ อ่า ด้านหน้าจะเป็นอ่าฝาโป่งนะครับ ก็ไปกดฝาโป่งธรรมดานะครับ แล้วก็มาวาดนะครับ ปากกาเมจิกนะครับ แล้วก็แต่งนะครับ แต่งให้ได้ช่องไฟนะครับ ที่เราสามารถนะครับนำพระลงไปใส่กรอบได้นะครับ จากนั้นก็ไปขัดกระดาษทรายปัดใสปกตินะครับ ชิ้นงานก็จะออกมาเรียบเนียนแบบนี้นะครับ ดูนะครับ ใส่ตลับได้อย่างเป๊ะๆเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับที่เราไปแต่งนะครับ แล้วก็ควรจะมาทาบกับกรอบเรื่อยๆนะครับ ดูว่าเอาให้ลงไปได้นะครับ แบบว่าฟิตๆพอดีพอดีนะครับ แล้วก็ไม่หลวมเกินไปนะครับ จะทำให้พระ ไม่ดิ้นนะครับ ด้านในนะครับ อ่า อันนี้นะครับคำนวณมาได้เป๊ะๆเลยนะครับ ก็จะไม่ต้องหนุนโฟมแดงด้านหลังนะครับ ตอนแรกหนุนโฟมมานะครับ อันนี้นะครับผมก็จะประกอบใส่ได้อย่างฟิตๆพอดีพอดีเลยนะครับ โอเคครับ ผมขอฝากไว้เป็นแนวทางให้ช่างเลี่ยมพระมือใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ